เผยภาพเรนเดอร์ Redmi K30i 5G Smartphone 5G ถูกที่สุดในโลก ดีไซน์จอเจาะรูใส่กล้องหน้า ให้กล้องหลัง 3 ตัว เลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล เตรียมเปิดตัวปลายเดือนนี้ เผยภาพเรนเดอร์ Redmi K30i 5G Smartphone 5G ถูกที่สุดในโลก ดีไซน์จอเจาะรูใส่กล้องหน้า ให้กล้องหลัง 3 ตัว เลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล เตรียมเปิดตัวปลายเดือนนี้ ไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ มีข้อมูลว่า Smartphone รุ่น Redmi K30i 5G จะเป็น Smartphone 5G ที่มีราคาถูกที่สุดในโลกครับ โดยมีราคาประมาณ 8,000 บาท ล่าสุดก็มีภาพเรนเดอร์ของ Smartphone รุ่น Redmi K30i 5G เผยออกมาเรียบร้อยแล้วครับ โดยภาพเรนเดอร์ของ Smartphone รุ่นนี้ได้ไปปรากฏตัวอยู่บนเว็บไซต์ Slash Leak แหล่งข่าวหลุดแห่งหนึ่งครับ ก่อนจะถูกลบออกไปในเวลาต่อมาครับ เลยเผยให้เห็นถึงดีไซน์ของตัวเครื่องทางด้านหน้าและด้านหลัง ซึ่งเป็นหน้าจอแสดงผลไร้ขอบ เจาะรูฝังกล้องหน้าไว้ที่มุมขวาบนของหน้าจอ ให้กล้องหลังที่มีดีไซน์เหมือนกับ Smartphone รุ่น Redmi K30 รุ่นแรกครับ แต่เป็นกล้องหลัง 3 ตัวที่มีเลนส์หลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล ต่างจากรุ่นก่อนครับ ที่ใช้กล้องหลัง 4 ตัว เลนส์หลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล ส่วนเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือก็ถูกย้ายไปอยู่ที่ปุ่ม power ด้านขวาของตัวเครื่องครับ ด้านสเปคอื่นๆของ Smartphone รุ่น Redmi K30i ยังไม่ได้เผยออกมานะครับ แต่มีข่าวลือว่าจะมีสเปคที่เหมือนกันกับ Redmi K30 รุ่นแรกเกือบทั้งหมดเลยทีเดียวครับ โดยมีหน้าจอแสดงผลขนาด 6.67 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus อัตราส่วน 20:9 รองรับ HDR10 มีค่า refresh rate สูงถึง 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 765G ให้แรมมาที่6 GB ส่วนรอมให้มาที่ 64 GB พร้อมแบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์คาดว่า Smartphone รุ่น Redmi K30i 5G จะเปิดตัวพร้อมกับ Smartphone รุ่น Xiaomi Mi 10 Youth Edition วันที่ 27 เมษายนนี้ครับ ซึ่งอาจมีราคาอยู่ที่ 1,599 ถึง 1,799 หยวนครับ หรือประมาณ 7,300 ถึง 8,200 บาทครับ แต่ถึงยังไงครับ เราก็คงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ